สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by Ta นะคะ ขอบพระคุณทุกคนเสมอเลยค่ะสำหรับการที่รับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก แล้วก็การมาซื้อของเสริมดวงกับตา การมาดูดวงกับตาด้วยเช่นกันนะคะ ขอบพระคุณทุกคนค่ะ นี่คือกองของคนที่มีคู่นะคะในเดือน คนที่มีคู่ราศีตุลในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ 5เหรียญค่ะ The Hermit 9ไม้เท้า ว้าว The Sun 9ถ้วย คุณคือคนที่รักตัวเองได้แล้ว แต่ก่อนเป็นคนที่โหยหาให้คนอื่นมารัก อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยสมหวังกับบางเรื่อง คุณเติมเต็มตัวเองได้แล้วค่ะ ช่วงนี้ตารู้สึกว่าคุณศึกษาหาความรู้หรือแบบปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียว ยังมีความกังวลในบางเรื่องหรือเปล่าคะ หรือว่าแค่เจ็บมาเยอะเฉยๆ แค่รู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็ไม่เสียแรงเปล่าเนาะ ที่ฉันได้เกิดมาที่ฉันได้เจอกับเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ตารู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะเติมตัวเองให้เต็มได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกกับการใช้ชีวิตณเวลานี้เหมือนกับคุณได้ตื่นรู้จากบางเรื่องมา ก็คือมีความเข้าใจ ชีวิตหรือว่าสัจธรรมความจริงบางอย่าง ในชีวิตมากขึ้นประมาณนี้นะคะ เติมเต็มตัวเองได้ด้วย แล้วก็ส่องแสงสว่างมากๆเลยนะ ตอนนี้ตัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ให้ความรู้กับคนอื่น เพราะเหมือนหาแสงสว่างของตัวเองเจอแล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบเจิดจ้า ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ ดีจังเลยรักตัวเองมากๆเลย คนมีคู่นะคะ แล้วเรามาดูซิในเดือนพฤษภาคมความรักของคุณ จะเป็นอย่างไรคะ คนราศีตุลมีคู่ อัศวินถือดาบค่ะ อัศวินถือเหรียญ The Hierophant Judgment อัศวินถือไม้เท้า อัศวินขึ้นมา3ใบจ้า The Empress โอเค ตาจัดก่อนนะคะ เปิด Oracle ร่วมไปเลยนะคะ อย่างละ2ใบนะ คุณจะคลั่งรักเหรอ ในเดือนพฤษภาคมคนมีคู่ราศีตุลนะคะ ไพ่บอกว่า อาจจะมีความหัวร้อนพร้อมบวกในบางเรื่อง ในตอนแรกนะ อาจจะเป็นช่วงแบบปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าจะแบบใจร้อนหรือว่าหัวร้อนกับเรื่องอะไรนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนไหม ก็ให้ระวังแบบยิ่งอากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะยิ่งหงุดหงิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะ ถ้าแบบมีความหัวร้อนพร้อมบวกกับคู่ของคุณแบบเวลาทำอะไรไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ตอนแรกก็คือแบบ อ่ะ ครั้งแรกก็ยังโอเคให้อภัยได้ นี่มันครั้งที่18แล้วนะ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไพ่ก็บอกว่ามันจะมีบางอย่างที่คุณจะไปถามหรือคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเงิน เช่น อาจจะมีแพลนที่จะลงทุนร่วมกัน ลงทุนแบบไหนดี เปิดบัญชีร่วมกันไหมนะคะ หรือจะมีช่องทางการสร้างรายได้ที่เป็นคอนเซปต์หรือไอเดียร่วมกัน หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจก็ได้อะนะคะ ไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นต้องเป็นงานประจำเนาะ แต่ว่าให้คู่ของคุณช่วยคิดว่าจะเป็นยังไงต่อไปดี มันเป็นเดือนของการที่ใช้ความมีเมตตาต่อกัน แบบที่เข้าใจกันนะคะ เดือนนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณ เช่น มีการโยกย้ายตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงการทำงานไปอยู่บริษัทที่ใหม่ มีการที่เปลี่ยนแปลงอะไรสักเรื่องหนึ่ง การย้ายบ้านหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ จะเป็นเดือนที่สุดท้ายแล้วอะ ความใจร้อนอันเนี้ยที่อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เลื่อนสเต็ปไปขั้นหนึ่ง ท้ายที่สุดอะค่ะ คุณจะ มีความสุข กับคู่ของคุณมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นแบบมาคุยเรื่องเงินกันว่าจะมีแผนยังไงใช้จ่ายยังไงเก็บยังไงออมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันมีเงินเหลือเยอะขึ้นว่ะ อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ น่าจะถึงเวลาที่จะต้องคุยเรื่องการเงินจริงจังก็ได้นะคะ หรือใครบางคนน่ะ อาจจะพบอย่างที่ตาบอกก็คือว่าช่องทางการสร้างรายได้ร่วมกัน เช่น เป็นคุณครูให้คำปรึกษากับใครบางคนนะคะ หรือได้เลื่อนตำแหน่งด้วยแหละ ตารู้สึกแบบนั้นนะคะสำหรับบางคนนะ เพราะฉะนั้นตารู้สึกว่าสิ่งที่ไม่ดี นะคะ บางอย่างกำลังถูกขับไล่ออกไปแล้ว คุณจะ มีความรักที่น่ารักมากๆต่อกันในเดือนหน้านะคะ อารมณ์เหมือนแบบ ทำไมรู้สึกเหมือนโดนสอนปักอก สอนรักปักอกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณยังมีความรู้สึกเศร้า กับบางคน เศร้ากับบางเรื่องที่เกี่ยวกับคู่รักของคุณเนาะ ก็ให้พยายามระบายให้เขาฟัง แบบที่ ใช้เสียงหรือว่าความเรื่อยๆชิลๆอะค่ะ ให้เขาฟัง เพราะเขาพร้อมที่จะรับฟังคุณนะ เหมือนเป็นคู่ที่แบบ เข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ก็ยังมีบางอย่างที่ไม่ตรงใจกันและกันมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความรักทุกอย่างของคุณนะคะ มันเป็นตัวขับเคลื่อนนะ คุณรักกันอยู่แล้ว แต่บางคนน่ะอาจจะไม่ค่อยแสดงออก ก็ได้ เพราะรู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นนี่ ก็แค่รักกัน ก็รู้อยู่แล้วว่ารักกัน ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงออกนะคะ แต่เขาไม่รู้ทุกคน คิดไม่ได้ ถ้าคุณไม่บอกและแสดงออกตรงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์น่ะ ทั้งสองฝ่ายอ่ะ ต้องได้รับการเอาใจใส่อยู่แล้วอะค่ะ ตาก็เป็นกำลังใจให้คนมีคู่นะ ก็ขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไร การเงิน การงานนะคะ ก็จะจับมือกัน แล้วเดินเคียงข้างกันไปในเดือนหน้าอีกเช่นเคยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนมีคู่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีคนโสดราศีตุลด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนพฤษภาคมคนโสดจะเป็นอย่างไรนะคะ ตาขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ มาดูดวงมาซื้อของเสริมดวงกับตา กดไลค์กดแชร์กด Super Thanks นะคะ การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ สองดาบ The Emperor โอ้โห The Wheel of Fortune ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า The Hangman The Empress ตารู้สึกว่าพลังงานของคนโสด คุณ ไม่ได้รอให้แบบ ไม่ได้อยาก เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ได้อยาก ไม่ได้แบบ ยังรู้สึกดีกับความเป็นโสดอยู่ ไม่ได้แบบอดทนหรือว่ารอคอยว่าจะต้องมาวันนี้พรุ่งนี้อะค่ะ คุณรู้สึกว่าก็ให้โชคชะตาเป็นคนจัดสรรแล้วกันนะคะ ความชัดเจนอะไรในบางเรื่อง คุณอาจจะปรารถนาคู่รักเป็นคนต่างประเทศก็ได้ หรือเป็นคนที่ศีลเสมอกันนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะแบบเป็นคนที่เรียนรู้บางอย่างแล้วพัฒนาตัวเองอะค่ะทำให้คุณมีพลังงานที่สูงมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่จะเข้ามาหาคุณก็ต้องเป็นคนที่ศีลเสมอกัน ถึงจะไปด้วยกันได้นะคะ คุณปล่อยให้กงล้อหมุนไปเรื่อยๆ ไม่ได้ไปกำหนด ไม่ได้ไปแบบสร้างไทม์ไลน์หรือว่าข้อจำกัดว่าจะต้องวันไหนนะคะ ให้มันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วในขณะเดียวกันน่ะ คุณก็พยายามทำทุกวันให้ดีมากขึ้นนะคะ มีความสุขให้ได้มากขึ้น เวลาที่เจอกับเรื่องที่ไม่ดี ที่รู้สึกมันแบบจะระเบิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถที่จะเอาอยู่และผ่านมันไปได้โดยการที่มองในมุมที่แตกต่างจากเดิมก็ได้นะคะ พลังงานของคุณแม้ว่าอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ชัดเจนกับตัวเองว่าฉันจะมีคู่ที่รอฉันอยู่หรือเปล่า หรือจะมาเมื่อไหร่นะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบทุรนทุรายอะไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนโสดนะ ถ้าไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีก็ไม่เอาจ้า อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคนโสดราศีตุลในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรคะ ถ้าขยันเด้งออกมาจังเลย The Chariot ค่ะ เนี่ย ขึ้นมาอีกแล้ว The Empress ค่ะ 9 เหรียญ ใช้เงินแน่นอน 1 ดาบ 4 ถ้วย โอเค The High Priestess ค่ะ ตารู้สึกว่า เดี๋ยวตาเปิด Oracle ก่อนนะ เดี๋ยวพูดทีเดียว ตารู้สึกว่าคนโสด ในเดือนหน้าเนี่ย จะมีบางคน มาให้คุณเลือก คุณอาจจะเป็นคนที่คัดสเปคเยอะ มีตัวเลือกเยอะว่า ต้องปรารถนาคนแบบนี้ ไม่ปรารถนาคนแบบนั้น ต้องนิสัยแบบนั้น ต้องหน้าตาแบบนี้ หรือ mindset แบบนี้ อย่างนี้ก็ได้อะค่ะ แล้วตารู้สึกว่า จะมีใครบางคนมาเป็นตัวเลือกให้กับคุณ มากกว่า1ตัวเลือกนะคะ แล้ว ตารู้สึกบางคนนะที่เป็นโสดตอนเนี้ย คุณยังมีความรู้สึกคิดถึง ความรักเดิมๆอยู่หรือเปล่าคะ เคยทุกข์กับคนรักเก่ามา แล้วยังคิดอยู่ไหม นะคะ ถ้าคุณตอบว่าคุณไม่ได้คิด แสดงว่าคุณไม่มีพันธะกับคนเก่าละ แล้วคุณพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้แล้วอะค่ะ ไปเจอสิ่งที่มันดีกว่าเดิมรอคุณอยู่ข้างหน้าถูกไหม ตารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆ แล้วคนที่จะรักคุณได้และเอาคุณอยู่ก็ต้องเป็นคนที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง และต้องชัดเจนกับคุณมากๆ เอาชนะใจคุณได้ คุณอาจจะเป็นคนที่เอาชนะใจ ได้ยากก็ได้ค่ะ เพราะเป็นคนที่มีสเปคเยอะเนาะ ตารู้สึกว่า คุณเป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ยดีแล้ว คุณมีเซนส์ มีสัญชาตญาณว่าคนนี้ใช่หรือคนนี้ไม่ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีบางสิ่งบางอย่างหยิบยื่นมาให้กับคุณในเดือนหน้า อาจจะเป็น เส้นทางของคู่คนใหม่ ที่แอบมองคุณอยู่ แต่ว่าในเดือนหน้าน่ะ จะมีเส้นทางมาเฉยๆ หรือมีคนมาให้เลือก แต่คุณก็อาจจะยังไม่ได้เลือก อาจจะอยู่ติดบ้าน อาจจะทำกับข้าว อาจจะทำอะไรที่ชอบทำ นะคะ ในเดือนหน้านะ ระหว่างที่แบบคู่ฉันยังไม่มา ฉันก็ไม่ได้มายเนาะ แต่ถ้ามาก็ต้องขอให้เป็นคนดีๆนั่นแหละ ชัดเจนกับฉัน เป็นคนที่พร้อมที่จะแบบ ทุ่มเทให้กับฉัน เหมือนที่ฉันทุ่มเทให้กับเธอ ประมาณนี้นะคะ เดือนหน้าทำอาหาร ทำในสิ่งที่ชอบ อยู่ติดบ้าน อาจจะไม่ได้ค่อยออกไปไหน เพราะอากาศร้อนด้วยก็ได้ค่ะ แต่คุณจะผ่านมันไป กับบางเรื่องนะ เช่นสมมุติถ้าทุกข์เรื่องความรักคนเก่าอยู่ คุณจะตัดได้แล้วในเดือนหน้า หรือถ้าไม่ใช่ คุณจะเดินทางด้วยความมั่นใจชัดเจน รบกับใจของตัวเองในบางเรื่องชนะ แล้วก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าที่รอคุณอยู่อย่างแน่นอนด้วยเซนส์ สัญชาตญาณของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนโสดในเดือนพฤษภาคมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ต่อไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ต่อไปเป็นคน มีความสัมพันธ์แต่ไม่ชัดเจนนะคะ คนราศีตุลตาขอขอบคุณนะคะ ทุกการ support นะคะ ทั้งการรับชมคลิป การมาดูดวงมาซื้อของเสริมดวง การกดปุ่ม Super Thanks การกดไลค์กดแชร์นะคะ การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิกด้วยนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ ใบนี้หล่นออกมา 6 ถ้วย ใจดีจัง 3 ถ้วย อัศวินถือดาบ 6 เหรียญ 4 ไม้เท้า คุณอยากแต่งงานหรือเปล่า คุณอยากสร้างครอบครัว อยากให้คุณรู้สึกว่าคนเนี้ย ก็ได้นะคะ คือคู่ที่ใช่ แต่เขายังไม่ชัดเจนสักทีหนึ่งอะ อยากมีงานมงคล อยากได้รับข่าวดี อยากได้รับการชัดเจน อยากให้ใครช่วยเหลือ นะคะ จักรวาลช่วยเหลือก็ได้ค่ะ ให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นหรือเปล่าคะ นี่คือพลังงานของคุณน่ะนะคะ รวมถึงแบบอยากมีครอบครัวที่ดี อยากได้รับโอกาสดีๆบางอย่าง การขอแต่งงาน การขอคบกันก็ได้ ถ้ายังความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ นี่คืออาจจะเป็นแบบพลังงานของคุณที่แบบ บั้นปลายอะ คุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ คุณอยากจะให้ช่วยในบางเรื่อง แต่ คุณรู้สึกว่ามันใจร้อนไม่ได้ เพราะ ถ้าคุณยังแบบต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ย ไปต่อได้เรื่อยๆเนาะ มันจะต้องใจร้อนไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางคนน่ะ พลังงานของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ให้มากกว่ารับก็ได้ค่ะ จนทำให้บางทีตรงเนี้ยตอนแรกอะไม่คิดอะไรใช่ไหม ตอน ไม่คิดอะไรตอนแรก แต่พอให้ไปเยอะๆอะ มันเกิดการ กดดันตัวเอง มันเกิดเสียงเล็กๆในหัวว่า เธอให้อะไรแบบนี้กับเขาอะ และเขาได้ให้อะไรกับเธอบ้าง อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ราศีตุลในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ราชาถือถ้วย 3ไม้เท้า อัศวินถือดาบ คุณจะเอาให้ได้นะ 8เหรียญ ไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล The High Priestess ค่ะ The Hermit มี2แบบนะ ตารู้สึกว่าแบบแรก คุณจะมองไปข้างหน้า ให้เขาตัดสินใจมาเลยว่าจะเอายังไงต่อไป มีความใจร้อนอยู่นะคะ เอาให้ชัด เอาให้แน่ เอายังไง 2 ใช้จิต กดแรงดึงดูด การตื่นรู้ มาช่วยให้เขารับรักและชัดเจนกับคุณสักทีหนึ่ง เพื่อที่คุณจะได้ก้าวต่อไป เพื่อที่จะได้ไปได้ไวขึ้นในความสัมพันธ์นี้ เนี่ย ขอเปิดไพ่ Oracle เพิ่มนะคะ คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี โอ้ my god เนื่องจากคุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ไม่ว่ากับเรื่องอะไรนะคะ ตารู้สึกว่าคุณอยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อ แต่คุณเนี่ยแหละจะใช้ความสามารถของจิตคุณในการที่จะทำให้เขาตอบรับรักของคุณ คุณเชื่อมั่นมากๆว่าคุณทำได้ เพราะคุณรู้สึกรักเขามาก เพราะคุณรู้สึกว่าได้ใช้เวลาร่วมกัน รู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมีความสุข ไม่เหมือนกับการที่คุณอยู่กับคนอื่นๆ คุณรู้สึกดีเวลาที่อยู่ใกล้ๆเขา และเขาก็น่าจะรู้สึกดี แต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ยังไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ณเวลานี้อาจจะเจ็บมาเยอะกับบางเรื่องเหมือนกัน เขาอะนะคะ ก็เลยอยากแบบไม่อยากใจร้อนกับความสัมพันธ์นี้อยากให้ไปต่อกันอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณน่ะเจ๋งพอตัวเลยนะตาบอกให้ คุณจะสามารถถ้าคุณอยากให้เขาไปต่อนะ อยากแบบไปต่อคนเนี้ย เพราะคุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่อ่ะ คุณจะใช้จิตที่แข็งแกร่งของคุณนะคะ เนี่ย การตื่นรู้การทางด้านจิตวิญญาณอ่ะ จะใช้สิ่งเนี้ย จิตเนรมิตเนี่ย ไปดึงดูด ให้พลังงานของคุณเนี่ยส่งไปหาเขา และให้เขามาพูดประมาณว่า เรามาชัดเจนกันดีไหม เรามาขยับสถานะกันดีไหม นี่คือสิ่งที่ตารู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนที่มีความสัมพันธ์แต่ไม่ชัดเจนนะคะ ราศีตุลในเดือนพฤษภาคมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ